ความไม่พอใจมวยไม่กระตือรือร้นเลย
เสียงด้วยครับ
มันไม่ใช่แขนดอหรอกมวยมึงพอมึงโดนมึงยอมมึงยอมใช่ไหมแบบมวยมึงยอมเลยมึงไม่กระตือรือร้นเลยแบบมวยไอ้แพ้มันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าไม่กระตือรือร้นเอง
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ไม่มีสภาพไม่มีแรง
มวยแม่งยกสามกลางยกก็ไปต่อ2-1แล้ว แม่งอยู่ๆถอยเฉยโดนทีเดียวไม่เอาเลย
อาวุธของเด่นเพชรเป็นไงบ้างวันนี้อาวุธเขาครับ
ตีนหน้าก็ดี เดี๋ยวตีนหน้า
วันนี้ถ้าสำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ โทษทีมงานที่เด็ก99คนเราขอโทษเฮียตีขอโทษพี่โอมด้วยครับ
ไอ้นี่ กุญแจเนี่ยกุญแจอะไรอะของใครอะของใครขอให้รวยแล้วของใครวะ
ขอโทษทุกคนครับ
ขออะไร
ที่เอาชัยชนะกลับค่ายมาได้วันนี้
ล็อกเกอร์ของใคร ดูดิ